รัฐบาลกำลังจะพยายามสมานรอยร้าวแล้วแต่ว่าทางที่ยังเมาหมัดอยู่เนี่ยคือพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
กับลุงบ้านป่านะครับวันนี้บิ๊กป้อมช็อกรอบ4นะครับช็อกรอบแรกเรื่องลาประชุม
ค่ะ
ช็อกรอบ2เรื่องบิน VIP ช็อกรอบ3เรื่องเสียงลูกกอกในพลังประชารัฐเรื่องดิไอคอนนะครับแล้วก็ช็อกรอบ4วันนี้คุณพร้อมพงษ์เนี่ยออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องผีเปรตดิไอคอนแล้วก็ไปยื่นเรื่องสอบพลเอกประวิตรด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวชมคลิปคุณพร้อมพงษ์ครับ
คือผมได้ยื่นไปครั้งหนึ่งวันนี้ก็มายื่นเอกสารซ้ำอีกเพราะมีหลักฐานใหม่ โดยเฉพาะเมื่อวานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย 16 ตุลา 2567 มาสภาครับ แต่มาน่าจะเป็นการจัดฉากหรือเปล่าบังหน้าหรือเปล่า เพราะมีการโชว์บัตร แล้วก็มีบอดี้การ์ดมาด้วยมาเซ็นชื่อที่ชั้นสองปรากฏเป็นภาพข่าวผ่านสื่อต่างๆเสร็จแล้วเซ็นชื่อเสร็จกลับทันทีครับ กลับบ้านทันที อันนี้ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับเขาเรียกว่า โกงบริษัทนะครับ แต่เมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย น่าจะขัดจริยธรรม น่าจะผิดกฎหมายปปช.โดยเฉพาะมาตรา 157 หรือไม่ อันนี้หลักฐานชัดเจนนะครับผมต้องยื่นซ้ำเป็นครั้งที่สองไปยังปปช.กกต.จึงยื่นซ้ำวันนี้ให้คณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยดำเนินการ เห็นได้ชัดว่าถ้าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยมาแบบเมื่อวานนะครับมาเซ็นชื่อและมา ยืนยันตัวตนโดยบัตร ประจำตัวเนี่ยน่าจะมาอย่างเงี้ย แล้วถามว่า 11 ครั้งที่มาเนี่ย 11 ครั้งที่บอกมาประชุมสภาตั้งแต่ 3 กรกฎาคม 66 จนถึง 17 ตุลาวันนี้ เป็นการประชุมที่ผมมองว่าน่าจะเป็นครั้งที่ 102 เชื่อไหมครับพลเอกประวิตร มาเนี่ย พร้อมกับเมื่อวาน 16 ตุลาน่าจะ 12 ครั้ง แต่ 11 ครั้งที่ผมบอกว่ามาแล้วน่าจะมาแบบพญาอินทรีแบบโฉบมาโฉบมา สื่อก็ไม่ได้เห็น ถ้าเห็นจะต้องมีบอดี้การ์ดแล้วเข้ามาแบบเมื่อวานเนี่ยเป็นการ ยืนยันอะไรอย่างหนึ่งนะครับว่า 11 ครั้งที่มาเนี่ยมาแบบน่าจะ ถ้าเป็นจอมยุทธเขาเรียกว่าเหยียบหิมะไหลลอย มาแบบไม่เห็นตัว เสร็จแล้วก็ไม่ได้นั่งอยู่ใน ที่ประชุมไม่เห็นใครเห็นอยู่ในที่ประชุมสภามากเท่าไหร่ครับ นี่คือเป็นการประจักษ์พยานอย่างหนึ่งว่าการมาเนี่ย11 ครั้งบวกกับเมื่อวานน่าจะเป็น12 ครั้งเนี่ยน่าจะมีปัญหาเหมือนกัน และผมอยากให้คณะกรรมการจริยธรรมโดยเฉพาะประธาน สภาผู้แทนราษฎรอาจารย์วันนอร์ไปดูเถอะว่าช่วยดูลายเซ็นหน่อยสิ ว่าเซ็นเมื่อวาน 16 ตุลาเนี่ยลายเซ็นกับ 11 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ที่บอกมาประชุมสภาเนี่ยลายเซ็น มีความเหมือนกันไหม แบบเดียวกันไหมช่วยตรวจหน่อยเถอะสองการยืนยันตัวตน 11 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันยืนยันแล้วเนี่ยมีกล้องต่างๆที่เขาถ่ายภาพเหมือนเมื่อวานที่มาอย่างที่ผมบอกว่ามาแล้วเห็นตัวเนี่ย มาเห็นตัวหนึ่งครั้งแต่11 ครั้งมาไม่เห็นตัวอะไรเนี่ยมีกล้องไหม เพราะว่าถ้ามีลักษณะน่าจะมีคนเอาไปให้เซ็นเนี่ยน่าจะผิดระเบียบตามที่ประธานชวนหลีกภัยเคยสร้างกฎไว้ รวมถึงถ้ามีใคร น่าจะเอาบัตรไปแตะให้เนี่ยมันผิดลักษณะเหมือนกดบัตรแทนกันหรือไม่ที่อดีตสสโดนมาแล้ว ศาลไม่รอนะครับ ลงโทษทุกรายไปดูตรงนี้เถอะ นี่แหละผมถึงมายื่นซ้ำนะครับนี่คือเป็นการทำงานที่ผมบอกว่ามาเซ็นชื่อ แล้วกลับบ้าน ทำได้ยังไงผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย เขามีหน้าที่ ในการกลั่นกรองกฎหมายออกกฎหมายเสนอกฎหมายยื่นกระทู้ถามตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารแต่พลเอกประวิตรครับน่าจะใช้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นหรือไม่ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับ เกือบ500 คน490 กว่าที่ยังเหลืออยู่ทำตัวอย่างนี้ ผมว่าสภาเนี่ย ประชาชนน่าจะไม่ศรัทธานะครับแล้วก็ถามว่าองค์ประชุมจะครบไหมล่ะจะผ่านกฎหมายต่างๆได้ไหมล่ะจะตรวจสอบรัฐบาลได้ไหมล่ะ จะมีประสิทธิภาพในการตรวจสอบรัฐบาลไหมเพราะเมื่อมีรัฐบาลที่เข้มแข็งต้องมีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งครับผลประโยชน์เกิดกับประเทศชาติและประชาชนผมไม่ได้จองเวรจองกรรมหรือจองล้างจองผลาญลุง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรอกครับหรือลุงป้อมหรอกครับแต่ผมทำตามหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะเพราะประชาชนร้องมา นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมมายื่นวันนี้ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย มีการลาไปต่างประเทศครับที่ผมบอกว่าลา3 ช่วง 8 วัน คือลาตั้งแต่27 28 29 มีนา 67 ช่วงที่1 3 วันช่วงที่2 19 18 19 20 มิถุนา น่าจะอยู่ในช่วงนี้อีก3 วัน และสาลา31 กรกฎาคม และ1 สิงหาเป็นช่วงที่3นะครับ8 วันแล้วเชื่อไหมผมไปตรวจลึกอีกนั้นอีกย้ายประธานสภาไปดูหน่อยโดยเฉพาะเป็นประธานคณะกรรมการจริยธรรมเนี่ย31 กรกฎาคมบอกลาไปต่างประเทศ67นะครับ แต่ปรากฏว่ามีพลเมืองดีให้ข้อมูลว่า จากข้อมูลจาก M7 นี่แหละเขาบอกว่าเดินทางไปต่างประเทศเมื่อ1 สิงหา 67นี่น่าจะเป็นการลาเท็จหรือเปล่า ก็ต้องไปตรวจดูนะครับว่าน่าจะขัดจริยธรรมหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง และเรื่องที่3นะครับ พบว่าการลาไปต่างประเทศโดยใช้การลาน่าจะเป็นฉากบังหน้าขาดการประชุมเนี่ย เขาประชุมมาจนถึงวันนี้17 ตุลา 67เนี่ย น่าจะ102 วันแล้ว วันนี้ไม่รู้มาหรือเปล่า แต่เมื่อเดินทางไปต่างประเทศที่ผมตรวจ3ช่วงเนี่ย พบว่า เดินทางไม่ปกติเหมือนประชาชนทั่วไปแล้วครับที่ไปเครื่องบินพาณิชย์ออกทางสุวรรณภูมิหรือเครื่องบินพาณิชย์สายการบินต่างๆออกจากสนามบินดอนเมือง แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและคณะหน้า ออกในสายการบิน ส่วนตัวครับที่ M7 ดอนเมือง ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมตรวจสอบนะครับจากผู้หวังดีพบว่าเครื่องบินส่วนตัวที่บินไปต่างประเทศต่อหนึ่งครั้งหลายล้านบาท แล้วคิดสิครับ ไป8 ครั้งไปกลับมันกี่ล้านล่ะ ใช้เงินส่วนไหนของหน่วยราชการถามว่าใช้เงินส่วนไหน อันที่สองถ้าใช้เงินส่วนตัวมีรายละเอียดไหมก็ชี้แจงด้วยนะครับ ว่าเอาบัญชีทรัพย์สินส่วนไหนเดี๋ยวจะได้ตรวจกันต่อ อันที่สามถ้าเป็นเครื่องบินที่ผมทราบว่าเป็นเครื่องส่วนตัวน่าจะเป็นเครื่องเอกชนเนี่ย และน่าจะเป็นเครื่องเจ้าสัว ใช่หรือไม่ก็ตอบด้วยถ้ามีน่าจะมีสปอนเซอร์เนี่ยถ้ารับทรัพย์เกิน 3,000 ก็ผิดกฎหมายปปช.อีกเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย น่าจะขัดจริยธรรมร้ายแรงซึ่งผมมายื่นวันนี้ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้คณะกรรมการจริยธรรมพิจารณากันทันทีเถอะ ผมว่าถ้าคนที่จะเป็นนักการเมืองนะ เป็นลูกผู้ชายแล้วกัน เพราะวันนี้ ผู้บริหาร ดิไอคอนใช่ไหม คุณพอ เขายอมรับแล้วนี่ แล้วตำรวจก็เขามีการ มีหมายจับและจับไปแล้ว18บอสใช่ไหม อันนั้นคือบอสภาคธุรกิจ แต่ บอสทางการเมืองอ่ะ ผมไม่อยากเรียกเทวดาผมเรียกว่าผีเปรตทางการเมืองพวกนี้ เมื่อไหร่นะครับ จะออกมาแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองอ่ะ ออกมาสู้ กับพี่น้องประชาชนมาบอกเหตุผลนี่ครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามาตอบคำถามสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย พวกนี้ผมถามว่ากล้าไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ นอกจากมีบอสการเมืองแล้วเนี่ยโทษมีบอสธุรกิจกันแล้วที่โดนจับไปแล้ว ผมว่าน่าจะมีบอสการเมืองด้วย เดี๋ยวคอยตามเลยครับพวกผีเปรตการเมืองพวกนี้ต้องดำเนินการนะครับมันเป็น เขาเรียกเป็นเห็บเผา เป็นตัวสูบ เลือดสูบเนื้อประชาชน ที่สำคัญทำให้บ้านเมืองเนี่ยเสียหายและทำให้ภาคการเมืองเสียหายด้วยนะครับพวกนี้ ผมก็ ดำเนินการตรวจสอบอยู่เหมือนกันเพราะมีคนร้องผม เพราะเดี๋ยวช่องทางที่ผมจะดำเนินการให้กองจะน่าจะไปปปช.ครับแล้วก็อันส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวดูว่าช่องที่เขาตรวจไปถึงไหน ผมอาจจะใช้ช่องที่เขายังไม่ตรวจให้ก็ดำเนินการเพราะเขาร้องผมตั้งแต่วัน มา2 วันแล้วที่แล้วพร้อมเอกสารหลักฐานนะครับ
หลักๆ3ประเด็นนะครับเด็ดพี่หรือว่าคุณพร้อมพงศ์ก็ประเด็นแรกไปยื่นสอบบิ๊กป้อมเกี่ยวกับเรื่อง ลาประชุมหลังจากเมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
ไป5นาทีเข้าสภา
ไปเซ็นชื่อแต่เช้าเลยค่ะ 7:40
ไม่ได้เข้าห้องน้ำใช่ไหมเซ็นชื่อเสร็จกับ
เซ็นชื่อเสร็จกลับเลย
เรื่องบิ๊กป้อมลาประชุมนะครับเรื่องที่2เกี่ยวกับเรื่องการบิน VIP ว่าเข้าข่ายขัดกฎหมายปปช.หรือไม่แล้วก็เรื่องที่3นี่ฉลับไปที่ดิไอคอนนะไปถามหาเทวดากับผีเปรตนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปคุยกับน้องเกมคณิตสอนผู้สื่อข่าวการเมืองตอนนี้อยู่ที่รัฐสภาครับสวัสดีครับเกมครับ
สวัสดีครับ
เกมครับช่วยสรุปบรรยากาศคุณพร้อมพงษ์ไปที่รัฐสภาวันนี้หน่อยสรุปว่าไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาว Dailynews Today กับทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคุณพิธีกรด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณพร้อมพงษ์นะครับนพฤทธิ์นะครับได้มาที่รัฐสภาเนี่ยวันนี้เนี่ยเขามายื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งการยื่นหนังสือครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ยื่นถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ตรวจสอบนะครับพฤติกรรมของพลเอกประวิตรว่าพลเอกประวิตรเนี่ย มีการผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่านะครับแล้วก็ตามประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีคุณสมบัติตรงหรือไม่นะครับเพราะว่าประเด็นที่1เลยคือพลเอกประวิตรเนี่ย มีการเดินทางไปต่างประเทศรวมทั้งหมด3ครั้ง คือเดินทางไปด้วยเครื่องบินส่วนตัวต่างจากประชาชนทั่วไปที่ขึ้นเครื่องบินปกติไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิหรือว่าที่ดอนเมืองนะครับซึ่ง การที่พลเอกประวิตรเนี่ย บินไปต่างประเทศเนี่ยเป็น ที่สงสัยของหลายคนเหมือนกันว่าเอ๊ะไปต่างประเทศเนี่ยมีการลา ถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ไปในวันที่ทำงานหรือเปล่าแล้วก็ในการลาครั้งนี้ นำเงินที่ใช้เนี่ยเป็นเงินส่วนตัวหรือว่าเป็นเงินของภาษีของประชาชนนะครับซึ่งก็ได้มีการ ยื่นเรื่องให้ประธานสภาได้ตรวจสอบในเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับโดยเรื่องที่2ก็ยังเป็นเรื่องเดิมก็คือการลาอย่างต่อเนื่องของพลเอกประวิตร ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการ เข้ามาที่สภาเหมือนกันนะครับคุณประวิตรวงษ์สุวรรณแต่ว่ามีการมาอย่างเดียวแล้วก็เซ็นแล้วก็กลับไปนะฮะนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองเหมือนกันว่าในการยื่นตรวจสอบในครั้งนี้ในประธานสภาเนี่ยจะมีแนวคิดอย่างไรแล้วก็ จะมีการ ปรับหรือว่ามีการบทลงโทษอย่างไรบ้างกับคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ครับรวมถึงว่าการที่คุณประวิตรเนี่ยกล่าวว่าจะไม่รับเงินเดือนสสอีกรวมถึงคืนเงินทั้งหมดที่ได้รับมานะครับแต่ก็เรียกได้ว่ามันไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดได้เพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเขาเรียกว่าลาทั้งสมัยจริงๆตามที่คุณพร้อมพงษ์เนี่ยได้กล่าวเอาไว้นะครับส่วน ที่ประชุมสภาวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าพลเอกประวิตรเนี่ยก็ ไม่ได้มาร่วมด้วยนะครับ
ครับ
รวมถึงเร็วนี้เนี่ยคุณพร้อมพงษ์ก็ได้กล่าวว่าจะไปยื่นหนังสือ ต่อนายไพบูลย์นิติตะวันนะครับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับขอให้นำพฤติการของพลเอกประวิตรเนี่ย เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับเพื่อพิจารณาว่าพลเอกประวิตรเนี่ยกระทำผิดข้อบังคับของพรรคหรือเปล่านะครับรวมถึง กรรมการบริหารพรรคคนใดมีพฤติกรรมที่ช่วยเหลือพลเอกประวิตรเนี่ยจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบ รัฐธรรมนูญพรรคการเมืองหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกันครับ
ครับ
โดยที่น่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณพร้อมพงษ์เนี่ยได้กล่าวเรียบร้อยและได้แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วก็มีสื่อมวลชน ได้ถามถึงกรณีคลิปเสียง ที่มีเชื่อมโยงกับบริษัทดิไอคอนนะครับซึ่งเสียงนั้นเนี่ย คุณพร้อมพงษ์เนี่ยที่เห็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งคุณพร้อมพงษ์ก็ได้กล่าวว่าได้ฟังคลิปเสียงแล้วนะครับรวมถึงการที่ได้ฟังคลิปเสียงเนี่ย เจ้าของเสียงนะครับอีกคนหนึ่งก็คือคุณพอนะครับก็ได้ยอมรับแล้วว่าคลิปเสียงที่โดดมาเนี่ยเป็นคลิปเสียงของตัวคุณพอจริง แต่อีกคนนึงเนี่ยคุณ พร้อมพงษ์เนี่ยก็ได้กล่าวว่าอยากที่จะให้ออกมายอมรับนะครับ แล้วก็ได้กล่าวเป็นวลีเด็ดวันนี้เลยนะครับเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือว่าคุณพร้อมพงษ์กล่าวว่าไม่ขอเรียกว่าเทวดาการเมืองแต่ขอเป็นผีเปรตทางการเมืองนะครับ
อืม
ก็จะเรียกว่าใช้คำนี้เลยนะครับให้ออกมายอมรับนะครับ ว่าคลิปเสียงเนี่ยเป็นของใครคนไหนแล้วก็ทางนี้ก็มีการเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะตรวจสอบข้อเท็จจริงคลิปเสียงนี้ได้ว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไรครับ
ก็สรุปเดี๋ยวพี่สรุปประเด็นของคุณพร้อมพงศ์ก่อนก็ ก้อนแรกเนี่ยก็ไปยื่นตรวจสอบบิ๊กป้อมเกี่ยวกับเรื่องเดิมคือลาประชุมกับบิน VIP จะขัดกฎหมายปปชหรือเปล่าแล้วก็ประเด็นที่เขาจะทำต่อไปเนี่ยก็คือว่าจะทำหนังสือไปถึงคุณไพบูลย์
ใช่ครับ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของบิ๊กป้อม แล้วก็อีกทางนึงเนี่ยคดีดิไอคอนเนี่ยเห็นว่าเขาจะรวบรวมข้อมูลเนี่ยไปยื่นที่ปปชด้วยใช่ไหมครับน้องเกม
ใช่ครับให้ ใช่ครับจะมีการไปยื่นที่ปปช.ด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะก็พี่ดูแล้วคุณพร้อมพงษ์เขาใช้คำว่าอย่างนี้นะว่า เห็นเป็นพวกผีเปรตเห็บเหาสูบเลือดทางการเมืองทำให้ประชาชนเสียหายแล้วก็พรรคการเมืองเสียหายก็ไม่ขอใช้คำว่าเทวดา ก็
ใช่ครับ
อันนี้สรุปก็คือคุณพร้อมพงษ์ไปยื่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินทางกลับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวก็ตามดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าท้ายสุดคุณพร้อมพงษ์เนี่ยจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนลุงบ้านป่าเรื่องประเด็นอะไรอีกวันนี้ขอบคุณน้องเกมมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบประเด็นคุณพร้อมพงษ์นะครับ